กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน พบกับบ่าวมหาเชฟเป็นประจำอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้พามากินครับ นี่ครับมาม่าเกาหลี อยากมากินรอบดึกครับ สักสองห่อรสนี้เขาว่ารส original ครับรสดั้งเดิม แซ่บที่สุดแล้วครับในมาม่าเกาหลีนี่ ได้ครับไข่ครับสองหน่วยครับรอบดึก บ่มีหยังกินครับมื้อนี้ มาครับแซ่บๆกันครับเขากินแบบถือวิธีเขากินยังไงเขามีวิธีประเภทนี้การกินความนะครับเกาหลี แจ่วกัดเลยครับ สองห่อว่าครับมื้อนี้ น้ำกระเดียดได้ใจอยู่เลยนะ เอาไปมากกว่างที่ช่วงไก่เลยนะมัน ใส่ไปเลยครับมีหยังก็ใส่ลงไป นอนบ่หลับครับ ที่จริงนอนไปแล้วครับตื่นหนึ่ง ช่วงกักตัวอยู่บ้านครับจังสิกินหยังกันเลยนี่ล่ะได้มาม่าเลยนะครับต้องกักตุนไว้แล้วครับขาดบ่ได้ครับ มาม่า สิเป็นไทยหรือเกาหลี เตรียมไว้หลายๆครับ มีติดบ้านไว้บ่ผิดหวังครับ อาหารหลักทางนี้ก็กินดีคือกัน โอ้ก็เดือดดีจังเลย ไฟ ใส่กวาง ใส่ไข่ไปเลยครับ แซ่บแซ่บ กินข้าวหม้อข้ากระทะเลยพี่น้องธรรมเนียมเขา เกาหลี บวงกับบ่ได้มากเลย แต่เอาบวงกันเด้อครับ กินซอสเศษมัน ห้องท้องกัน ธรรมเนียมการกินเส้นเกาหลีเนี่ยเขา บ่ให้กัดเส้นนะครับ ไฟก็เดือดแห้งโพด ทั้งพุ่นเบิ่งถ่ายทอดสดครับทั้งพุ่น <laughs> สวัสดีทั้งพี่น้องทั้ง YouTube กับ Facebook เด้อครับ สำหรับ Facebook แฟนแฟนเพจก็ติดตามได้ครับ มหาเชฟเพื่อนครับ รอบดึกแล้วครับ รอบดึกแล้ว ว่าหันเศร้าหนาวครับอยู่พี่ กินได้ครับ มาม่า ยามใดก็กินดีคือกัน ปกติอาหารหลักแล้วครับยามเลิกงานของผม นี่แหละครับ มาม่านี่แหละมื้อนี้ สหาย หมู่แท้บ่อยู่ครับ กำลังกลับไทยอยู่ถือกักตัวคือกันครับตรงนี้ บ่ต้องห่วง เมนูกักตุนครับเมนูกักตุน กินเจียงมา มันถึกใจจริงๆครับ คล้ายๆข้าวบิโกะบ้านเฮาครับ มิลค์คือโซดาครับ นมโซดาครับ แก้ฮ้อนครับแก้ฮ้อนจังหน่อยเดี๋ยวมิลค์คือโซดาครับ คล้ายๆรสข้าวบิโกะนั่นแหละครับ รอบดึกขาเนาะ สิลดหุ่น เป็นไรเนาะ มามามาครับพี่น้องเอ้ย เจ้าน้ำเงินครับ จ้ำครับจ้ำ อืมอืม มาลงแขกกินน้ำกันครับ บ่เบิดกับซ้ำเบิดแล้วครับ ที่จริงเกาหลีเขาบ่ใส่ช้อนเนาะครับเขาซดเอาเลย ใส่ถ้วยใส่ชามใส่หม้อใส่กระทะกันยกซดแบบนี้ครับเกาหลี จังคือสิแซ่บว่าซั่นว่า เออ ดันเอาจนเบิดพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กด subscribe ไว้ให้นำเด้อครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ อยากให้เฮ็ดหยังกะ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เด้อครับว่า ว่ามหาเชฟจัดได้ทุกอย่างครับ ตามคำเรียกร้องครับ แล้วก็ ฝากพี่น้องอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนครับ ขอให้พ้น จากโรคจากภัย พิบัติอย่างต่างๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ